ว้าวกลับมาพบกับผมนะฮะพี่หมาปักหน้าหมาแบบนี้เนี่ยทุกคนจะต้องรู้กันอยู่แล้วใช่ไหมว่า วันนี้เนี่ยผมจะต้องมีข่าวดีข่าวดีโคตรโคตรและของฟรีมาแจกอย่างแน่นอนนะฮะแต่วันนี้เนี่ยจะเป็นของฟรีในรูปแบบของการสุ่ม skin อันที่ทุกคนรอคอยมายาวนานเลยนะฮะทุกคนโดยฉะนั้นเนี่ยก่อนที่จะไปดูเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์กันไว้ด้วยนะครับข่าวดีของฟรีนะฮะทุกคนระบุไว้นะฮะว่าของฟรี ว้าวทุกคนดูภาพพื้นหลังดิโอ้โหเอฟเฟกต์โคตรอลังการอ่ะเอ้ยเอ้ยเอ้ยอุลตร้าแมนนะฮะเมบิอุส ไม่ใช่อุลตร้าแมนบีบีเมบิอุสนะทุกคนอันนี้เป็นอุลตร้าแมนเซเว่นนะทุกคนเห็นว่าเอ้ยเป็นสำหรับ skin ของฟอเรนติโนนะฮะซึ่ง skin นี้เนี่ยถ้าทุกคนจะไม่ผิดเนี่ยมันจะมาแจกฟรีใช่ไหมในช่วงกิจกรรมของครั้งที่แล้วเนี่ยฟอเรนติโนเนี่ยจะเป็น skin ที่แจกฟรีแบบได้ง่ายแบบโคตรๆเพราะเราสามารถรวบรวมไอของรางวัลมารับ skin ได้นะฮะของรางวัลเหล่านั้นก็จะมีเป็นดาบเป็นหมวกเป็น ดวงตาใช้ในการแปลงร่างของอุลตร้าแมนเซเว่นหรือว่าเป็นรองเท้าบูท <laughs> ไม่รู้อาจจะเดาเล่นไปก่อนละกัน โอ้โหพระเอกอย่างหล่อพระเอกหนุ่มญี่ปุ่นที่โชว์มือขึ้นมาพร้อมกับตะโกนว่าอุลตร้าแมนแปลงร่าง <laughs> มันตะโกนแบบนั้นจริงป่าวว่าทุกคนหรือว่ามันไม่ได้ตะโกนวะ <laughs> อันนี้ก็คือหนึ่งใน skin อุลตร้าแมนอีกหนึ่งตัวนะฮะซึ่งมาในเซตของ skin เรียวมะนั่นเองนะฮะเป็นตัวที่มีชื่อว่าอุลตร้าแมน <laughs> แต่ว่าไม่บอกนะฮะว่าเป็นอุลตร้าแมนอะไรแต่ถ้าในพูดในเรื่องของอุลตร้าแมนจริงๆเนี่ยอุลตร้าแมนตัวนี้เหมือนจะไม่มีตัวตนนะเฮ้ยตัวถั่วใครวะนะเฮ้ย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 มีแฟนด้วยเหรอเอ้ยเดี๋ยวถามจริงนะอุลตร้าแมนนี้โทรศัพท์มือถือมันใหญ่ขนาดนั้นเลย <laughs> ปกติเดี๋ยวอุลตร้าแมนมันจะใหญ่กว่าตึกทำไมมันยืนบนตึกได้วะเนี่ยอันนี้อุลตร้าแมนพันใหม่นะอุลตร้าแมนตัวกระจิ๋วเดียว <laughs> ซึ่งผมต้องบอกก่อนนะฮะว่าวันนี้เนี่ยมีกิจกรรมในการรับ skin ตัวนี้ด้วยซึ่งฟรีๆ2 skin เลยเราสามารถใช้การสุ่มฟรีกันได้นะฮะแต่การสุ่มฟรีเนี่ยต้องบอกก่อนว่ามีกฎเกณฑ์นะไม่ได้ฟรีแบบถาวรไม่ได้ฟรีแบบฟรีจ้าๆอ่ะปกติมันจะเป็นคลิปฟรีจ้าๆแต่คลิปเนี่ยไม่ฟรีจ้าๆคลิปเนี่ยฟรีแบบจ้าๆ ก่อนอื่นเลยนะฮะก่อนที่จะไปดูกิจกรรมเนี่ยผมมีข่าวร้ายมาบอกนะฮะทุกคนซึ่งตอนนี้เนี่ยโลกของ ROV ของเราเนี่ยกำลังจะล่มสลายอีกแล้วนะฮะทุกคนเพราะว่าอะไรนะเหรอมีปีศาจมาโจมตีโลก ROV ตึกราบ้านช่องนี่แบบพังแหลกแตกกระจายอะทุกคนซึ่งใน Garena RoV เนี่ยไทยแลนด์เนี่ยได้โพสต์ว่าอลิสเนี่ยระวังด้วยสัตว์ประหลาดมันกำลังบุกเข้ามาอลิสเราก็ จับยังมีอารมณ์มาเล่นโทรศัพท์มาดูนะฮะข้อความเนี่ยว่ามันทักว่าอะไรยังไงกันแน่เนี่ยนี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะอลิสเนี่ยต้องส่งการใส่แล้วก็งงอย่างแน่นอนแต่ไม่เพียงแค่นั้นนะทุกคนตอนเนี้ย breaking news ข่าวด่วนมาล่าสุดเลยนะฮะว่าสำนักข่าว ROV ประกาศเป็นที่เรียบร้อยนะฮะขณะนี้เนี่ยพบสัตว์ประหลาดออกมาอาละวาดนะฮะซึ่ง ทุกคนเนี่ยต่างแปลกใจนะฮะว่า มีบุคคล2คนเนี่ยที่แปลกปลอมออกมาเนี่ยต่างเขาวิ่งเข้าไปหาเนี่ยในเหตุการณ์ผจญเพลิงเหตุการณ์นี้นะฮะซึ่งเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดระเบิดไม่ทราบสาเหตุขึ้นมานะฮะแล้วมีตัวละคร2ตัวตัวแรกนั่นก็คือเรียวมะที่มี skin อุลตร้าแมนกับอีกหนึ่งตัวก็คือตัวฟอเรนติโนที่มี skin อุลตร้าแมนเซเว่นหรือว่าเซเว่นอีเลฟเว่นของเรานั่นเองนะฮะทุกคนนะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยพี่ต้องขอบอกเข้าสู่เนื้อเรื่องเลยกันละกันตามภาพที่เห็นต่อไปนะฮะอุลตร้าแมนไม่ใช่ RV ดิทุกคน RVX อุลตร้าแมนเนี่ยการร่วมมือสุดพิเศษกลับมาอีกครั้งแล้วนะฮะทุกคนซึ่งครั้งนี้เนี่ยจะเป็นลำแสง special นะฮะหรือว่า specium อะไรสักอย่างนี่แหละ <laughs> ของอุลตร้าแมนนะยิงไปข้างหน้าลูกตาบอดเลยทุกคนถ้าเราอ่านตามด้านล่างเนี่ยมันบอกว่าการกลับมาของอุลตร้าแมนเซเว่น2.7 2021 ก็คือวันนี้วันที่ 2 เดือน 7 นะฮะเจอกันในสมรภูมิของ ROV Garena ของเรานะฮะแต่ว่าถ้ากลับหัวนิดนึงภาพก็จะกลายเป็นว่าการร่วมมือสุดพิเศษกันกลับมาของเรียวมะและฟลอเรนติโนนะแสดงว่า2 skin นี้กลับมานะทุกคนพร้อมการเคลื่อนไหวกันพร้อมอย่างว่องไวนะฮะทุกคนซึ่งทุกคนรอมานานมากอ่ะพี่เองก็รอมาอย่างเนิ่นนานฮะในที่สุด skin นี้เนี่ยกลับมาอย่างทันท่วงทีนะครับเด็กๆskin ตามภาพพื้นหลังเลย <laughs> สวยสวยสวยพี่ได้มาฟรีๆนะแต่ว่าอวดไว้ก่อนเผื่อใครได้มาโดยการสุ่ม <laughs> ซึ่ง skin 2 skin นี้เนี่ยวิธีการเอาชนะเนี่ยต้องขอบอกก่อนนะว่า รางวัลเนี่ยได้ก็ต่อเมื่อสังหารเอท killer เพื่อรับ skin อุลตร้าแมนก็คือของเรียวมะ แต่ถ้าสังหารตัวเอเลี่ยนบิวนะหรือว่าเอเลี่ยน ตัวเอเลี่ยนบริดหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ เพื่อรับ skin เซเว่นหรือว่าของฟลอเรนติโนนั่นเองนะฮะตามรูปที่เห็นด้านซ้ายด้านขวานั้น ด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็นรูปอุลตร้าแมนด้านขวาก็จะเป็นรูปเอเลี่ยนที่ต้องสังหารให้ได้นะทุกคนซึ่งกติกาเนี่ยต้องขอบอกอย่างชัดเจนก่อนนะก่อนที่จะไปร่วมเล่นกันกติกาเนี่ย1สังหารเอท killer เพื่อรับ skin อุลตร้าแมนของเรียวมะ และของรางวัลอื่นๆ ซึ่งมันมีของรางวัลอื่นด้วยนะฮะสองเนี่ยสังหารเอเลี่ยนบริดเพื่อรับ skin เซเว่นของตัวฟลอเรนติโนนะฮะและของรางวัลอื่นๆด้วย3เนี่ยหากว่ามีอุลตร้าแมน skin อุลตร้าแมนหรือว่า skin เซเว่นอยู่แล้วเนี่ยจะได้รับสิทธิ์ ทุกคนดูนะสิทธิ์ buff พลังโจมตีให้มากขึ้น และสังหารบอสได้ง่ายขึ้นนั่นแสดงว่าถ้าเรามีหนึ่งใน skin อุลตร้าแมน skin ไหนก็ได้เนี่ยเราจะ buff พลังโจมตีให้ฆ่าบอสได้ง่ายขึ้นเว้ยโดยฉะนั้นเนี่ย เห็นว่าทุกคนดูคลิปนี้มีประโยชน์ขนาดไหนลองคิดดูดี ซึ่งการเข้าไปร่วมกิจกรรมเนี่ยจะมีอยู่ 2 วิธีนะฮะวิธีแรกก็อาจจะเป็นการเข้าร่วมกิจกรรมตอนที่มาที่หน้าจอเนี่ยมันก็จะบอกในกิจกรรมอุลตร้าแมนใช่ไหมอีกหนึ่งวิธีเนี่ยก็คือเป็นวิธีกิจกรรมเป็นสื่อนำแห่งความสำเร็จ แต่ว่าอันนี้บางคนมัน bug นะฮะพี่แนะนำให้มุมซ้ายบนนี่เป็นอุลตร้าแมนเนี่ยเราก็แค่กดเข้าไปนะฮะพอกดปุ๊บรอให้มันดาวน์โหลดสักครู่หนึ่งนะทุกคนอุ้ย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 โหลดอะไรครับเนี่ย นี่เราเข้ามาสู่สนามรบที่ท้าทายเป็นอันยิ่งยวดและเดี๋ยวขอหัวหมายเล็กหนึ่งนิดนึงจะได้อธิบายอันนี้เล็กเกินไปเปล่าวะทุกคนแต่ไม่เป็นไรหรอกให้มันเล็กขนาดนี้แหละดีแล้วจะได้อธิบายเต็มจอหน่อยนะฮะ ทุกคนจะเห็นนะฮะว่าภาพด้านซ้ายเนี่ยมีอยู่นี่เห็นปะ1บนหัวหมาเลยนะ 111% ความเสียหายเพิ่มขึ้นแล้วก็ด้านขวาก็เหมือนกันนะฮะซึ่งมันเป็นสนามรบทั้งที่1แล้วก็ที่2นะฮะแต่ถ้า skin ไหนเรามีแล้วเนี่ยมันจะขึ้นคำว่ามีแล้วเห็นป่ะมันขึ้นมาแล้วซึ่งไอกิจกรรมเนี่ยมันจะเขียนด้านล่างว่าเข้าสู่สนามรบการต่อสู้ของไคจูนะฮะไคจูก็คือน่าจะแปลของภาษาญี่ปุ่นว่าปีศาจหรือว่าสัตว์ประหลาดเนี่ยเพื่อรับ skin limited อุลตร้าแมนนะฮะเป็นเจ้าของ skin อุลตร้าแมนเนี่ย1 skin ทำให้ได้ buff โจมตีโอ้ พี่มีอยู่แล้ว1 skin ใช่ไหมมัน buff พลังการโจมตีเป็น 111% น่ะซึ่งการเข้าสนามรบเนี่ยเราไม่ใช่กดที่ตัวอุลตร้าแมนนะฮะนี่มันเป็นหน้ากิจกรรมใหม่นะฮะทุกคนให้เรากดที่อุลตร้าแมนปั๊บไอ้เร็วๆดิชักช้าหรือว่ากดตรงไหนวะ มันจะมีที่จริงมันจะมีกติกานี่มุมขวาบนนะทุกคนกติกาเรามาดูกันได้นะฮะว่าต้องชนะบอสตัวไหนเนี่ยแต่บอสทางด้านซ้ายเนี่ยได้เซเว่นบอสทางด้านขวาได้อุลตร้าแมนนี่ skin เดียวมาอันนี้ skin ของฟลอเรนติโนนะฮะทุกคนซึ่งคะแนนมันก็จะมีทั้งหมดตันที่ 7,000 โอ้ 7,000 damage แต่ว่าเราได้รับของรางวัลอื่นด้วยนะทุกคนนี่กฎการเข้าร่วมกิจกรรมมันก็จะมีมากมายนะฮะซึ่งผู้เล่นเนี่ยที่ครอบครองอุลตร้าแมนอยู่แล้วเนี่ยจะได้การรับ buff ก็คือ 1.11 เท่าแต่ถ้ามี2 skin เนี่ยจะรับ buff 2 เท่าซึ่ง2 skin เนี่ยทุกคนอาจจะสงสัยว่ามีแล้วแล้วเราไปสุ่มทำไมมันมีของรางวัลอื่นไงทุกคนให้เราสุ่มเพื่อความคุ้มค่านะฮะซึ่งมันจะได้ตัวไอเนี่ยท่าเต้นถาวรเอฟเฟกต์ถาวรอีโมจิถาวรของถาวรที่ rare ๆเนี่ยโคตรจะเยอะมากนะครับว่าของพวกนี้เนี่ยถ้าหมดกิจกรรมเนี่ยมันจะไม่กลับมาแล้วเนี่ยอย่างแน่นอนโอกาสในการสุ่มได้ของรางวัลเนี่ย skin ถาวรถึงเกือบ 4% เลยอ่ะทุกคนอีโมจิถาวร 5% อะไรพวกเนี้ยเพิ่มลำดับไปเรื่อยๆนะฮะแต่ว่าของเช่าก็ 79% เลยอ่ะกดเข้าสนามรบได้แล้วทุกคนพี่อยากสู้อ่ะเราสามารถเลือกได้นะฮะว่าจะสู้แบบไหนนะฮะแต่ว่าพอเรากดเลือกปุ๊บเนี่ยมันจะมีให้เรากดตกลงนะฮะคุณมี skin นี้แล้วสามารถโจมตีบอสเพื่อรับรางวัลเนี่ย โอ้โห 111% เท่าโอ้โหยืนยันได้ทันทีนะแต่ว่าพี่มี skin ตัวนี้แล้วไงแต่ว่าถ้าใครมีตัว skin ตัวไหนเนี่ยมันก็จะได้รับเพิ่มไอ้เท่าตัวไปใน skin นั้นนะฮะเฮ้ยแต่ว่ามันก็เพิ่ม2อันเนี่ยอ้าวเดี๋ยวพี่กดยืนยันให้ดูเลยปุ๊บกดปุ๊บเนี่ยมันจะโจมตีบอสตั้งแต่111จนถึง 7,000 HP เนี่ยตรงนี้เว้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยทุกคนสามารถมากดโจมตีกันได้นะพี่แนะนำว่าเฮ้ยมันไม่ใช่มีแค่ skin เดียวนะมันมี2 skin เลยอะทั้ง2 skin จะบวก111เท่าเหมือนกันนะฮะถ้ามีใครมี skin อยู่แล้วเนี่ยถือว่าคุ้มค่ามากๆแต่น้องหลายคนคงจะสงสัยใช่ไหมล่ะว่าพี่แล้วมันสุ่มฟรียังไงอะ ดูมุมขวาบนนะไอ้นี่ตรงนี้แหละเดี๋ยวเราออกไปดูวิธีการสุ่มฟรีกัน ทุกคนอาจจะสงสัยนะสุ่มฟรีเข้ายังไงมาที่กิจกรรมนะฮะเป็นส่วนนำในความสำเร็จทุกคลิปของเรานะให้รีบเข้ามาเลยรีบเข้าแล้วก็เข้ามาที่หน้าร้านค้าแล้วก็มันจะมีคำว่าเติมคูปองอ่ะทุกคนไอ้บ้าเติมคูปองเนี่ยให้เรากดเข้าไปเลยนะฮะซึ่งนี่อยู่ในหน้านี้แน่นอนนะทุกคนที่เติมตังเนี่ยเป็นคูปองในช่วงวันที่2จนถึงวันที่8นี้เท่านั้นนะฮะทุกคนเราจะได้รับไอ้พวกหินชิ้นส่วนมันไปสุ่มกิจกรรมฟรีของอุลตร้าแมนนะฮะทุกคนแล้วที่สำคัญเนี่ยทุกคนจะต้องเติมตังค์อยู่แล้วแหละเพื่อได้อยากได้ skin ของไอ้อุลตร้าแมนเนี่ยโดยฉะนั้นถ้าเติมแล้วเนี่ยก็มารับการสุ่มฟรีด้วยนะฮะเพราะว่าเติมกับสุ่มฟรีเนี่ยมันแยกส่วนนะฮะทุกคนก็ถ้าเติมไป1คูปองได้1เหรียญ299คูปองได้2เหรียญ999คูปองเนี่ยได้3เหรียญซึ่งแต่ละเหรียญพวกนี้เนี่ยอาจจะลดไม่เยอะแต่เนื่องจากว่าพี่เนี่ยมันมีอยู่ 111% ใช่ไหมก็จะมีส่วนในการลด damage หรือว่าเพิ่ม damage ให้ตัวไออุลตร้าแมนเนี่ยโจมตีศัตรูเพิ่มยิ่งขึ้นนะฮะไม่เพียงแค่นั้นนะฮะทุกคนถ้าเราเข้ามาในหน้ากิจกรรมร้านค้าเนี่ยเราจะเห็นว่าข้างบนเนี่ยมันจะมีเฮ้ยอย่าเลื่อนไปไหนนี่โปรโมชั่นเติมคูปองพิเศษเนี่ยเติมเพียง1คูปองเนี่ย skin ยอดมนุษย์ไอ้ยีอย่ารีบไปไหนเนี่ยเรียวมาแล้วก็ฟลอเรนติโนเนี่ยภายในวันที่2ถึงวันที่8ซึ่งมันก็คือกิจกรรมเมื่อตะกี้นะฮะที่พี่อธิบายไว้เราสามารถเติมแล้วก็ไปลุ้นได้ทันทีเลยนะฮะทุกคนโอ้โหยิงพลังคลื่นซึ่งวันนี้เนี่ยถ้าใครอยากได้ skin ฟรีๆเนี่ยสามารถสุ่มกันได้แบบฟรีๆด้วยแต่ว่าฟรีเนี่ยอย่างที่บอกต้นคลิปนะฮะว่ามันไม่ได้ฟรีแบบจ๊าดๆแต่มันฟรีแบบจ๊าดจ๊าด <laughs> ซึ่งฟรีนี้เนี่ยทุกคนจะต้องเติมคูปองไปก่อนแต่พี่มั่นใจว่าทุกคนเติมอยู่แล้วนะฮะแต่ว่าถ้าใครมี skin เหมือนพี่เนี่ยฟลอเรนติโนอยู่ก่อนเนี่ยจะมีโอกาสได้รับตัวไอ skin เดียวมาเนี่ยง่ายกว่าเดิมนะฮะซึ่งบางคนอาจจะดวงดีโดยการสุ่มฟรีเนี่ยอาจจะสุ่มฟรีไปทั้งหมดเนี่ย5ครั้งแล้วสุ่มแบบจ่ายตังค์ครั้งที่6ครั้งที่7อาจจะได้เลยซึ่งวันนี้ถ้าชอบคลิปแนวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะวันนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนแล้วบ๊ายบายฮะซึ่งถ้าถามว่าทำไมพี่ปอนถึงไม่สุ่มให้ดูพี่มี skin ฟลอเรนติโนแล้วก็อีกหนึ่งรหัสเนี่ยมี skin ของตัวเรียวมะอยู่แล้วโดยฉะนั้นเนี่ยพี่สลับรหัสเล่นดิจะมาสุ่มทำไมตั้ง2รหัสมันเปลืองนะฮะทุกคนแล้วฟลอเรนติโนเนี่ยพี่ได้มาฟรีด้วยไม่ต้องไปสุ่มนะฮะถ้าใครไปสุ่มฟลอเรนติโนกูต่อยฟันร่วงเลยมันได้มาฟรีนะฮะตัวนี้ให้ไปสุ่มเรียวมานะทุกคนวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายครับโจโจ บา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 บู